สวัสดีครับวันนี้เราจะมาศึกษาพระหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระพิมพ์ขุนแผนเป็นพระเนื้อดินเผา ก้นอุดผงเราจะมาศึกษามาพิจารณาด้วยกันเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระเนื้อดินเผาเราจะมาขยายใหญ่ๆดู เป็นพระ เนื้อดินเผา ด้านล่างอุดผงเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันเป็นพระ ขุนแผนเนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เราจะมาขยายพิจารณาด้วยกันใหญ่ๆดู เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพระ พิมพ์ขุนแผนเนื้อดินเผาซึ่งองค์นี้ดินเผาสีดำ เราจะมาขยายมาพิจารณาด้วยกัน เป็นขุนแผนไม่มีพายกุมาร เป็นเนื้อดินเผาล่างอุดผง เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด ด้วยตัวเองเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระเนื้อดินเผาสีดำ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันองค์นี้เป็นพระ อุดข้างล่างอุดผงอย่างนี้ เป็นพระเนื้อดินสีดำเนื้อดินเผา เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพิมพ์ขุนแผนไม่มีพายกุมาร นี่เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เนื้อดินเผาเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดเป็นด้านล่างอุดผง เจาะรูอุดผง เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ซึ่งพระพวกนี้ถือว่าเป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่ เราจะมองเห็นรอยจานตั้งองค์พระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก นี่ช่วงยุคแรกๆของหลวงปู่คง มีเวลาที่จะตั้งองค์พระทุกองค์เป็นพระที่ถือว่ายุคแรกๆเป็นพระที่น่าใช้ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาจะมาขยายใหญ่ๆดู พิจารณาโดยการดูช้าๆดูชัดๆอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์ขุนแผน เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระเนื้อดินเผาถือว่าเป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก สมเด็จ ขุนแผนเนื้อดินเผา นี่ล่างอุดผงอย่างนี้ เราจะมาขยายมา พิจารณาละเอียดละเอียด เรามาขยายพิจารณาละเอียดละเอียด เป็นพระขุนแผนเนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ขยายขึ้นมาดูเพื่อพิจารณาละเอียดละเอียดขึ้น เป็นพระเนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ขุนแผน ไม่มีกุมารอย่างนี้เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูละเอียดละเอียด ขยายขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดูละเอียดละเอียดเนื้อดินเป็นยังไง เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดเป็นพระเนื้อดินของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพิมพ์ขุนแผน ข้างล่างอุดผง เรามาขยายดู พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เราจะขยายใหญ่ๆเพื่อพิจารณาเนื้อ เป็นเนื้อดินของพระหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นเนื้อดินของ พิมพ์ขุนแผนหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันผมขยายใหญ่ๆดูกัน เนื้อเป็นยังไงวาระอายุของพระเป็นยังไงขยายใหญ่ๆให้พิจารณา ละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ดูพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ขุนแผนเนื้อดิน ข้างล่างอุดผง ขยายพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆดูด้วยตัวเองพิจารณาด้วยตัวเอง เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์ขุนแผนเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ซึ่งองค์นี้ไม่มี พายกุมารอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นสมเด็จ ไม่เป็นพิมพ์ขุนแผนของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อดินเผาข้างล่างอุดผงอย่างนี้ เรามาขยายใหญ่ๆพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดเนื้อเป็นยังไง ศึกษาพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นสมเด็จเป็นขุนแผนของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อดินเผาข้างล่างอุดผงเราจะมองเห็นผง ที่เจาะอุดอย่างนี้รอยปีแยกต่างๆเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระของขุนแผนหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อดินเผา สีดำอย่างนี้ตรงนี้สีดำ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิมพ์ขุนแผน ไม่มีกุมาร เรามาดูเรามาศึกษา ขยายเนื้อดูใหญ่ๆให้ดูให้พิจารณาละเอียดละเอียด พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระเนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นเนื้อพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกเนื้อดินเผาเป็นพิมพ์ขุนแผน ดินเผาสีดำเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูละเอียดละเอียดดูช้าๆดูชัดๆเป็นพระของ ขุนแผนเนื้อดินสีดำของหลวงปู่ดู่วัดสแกซึ่งว่าเป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่ ดู่เรามาดูเรามาขยายใหญ่ๆ พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระขุนแผนของหลวงปู่ดู่วัดสแกเนื้อดินเผาสีดำ เรามาขยายใหญ่ๆให้พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกเนื้อดินเผาเป็นพิมพ์ขุนแผน เนื้อดินเผาเรามาดูเรามาศึกษา พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระพิมพ์ขุนแผนของหลวงปู่ดู่วัดสแก ศึกษาพิจารณาด้วยตัวเอง ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เนื้อพระเป็นยังไงวาระอายุต่างๆศึกษาพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆ เป็นพระขุนแผน อุดผงของหลวงปู่ดู่วัดสแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน นะพวกนี้ถือว่าเป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่ดู่วัดสแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณา รอยไม้เสียบที่จะ ก่อนที่จะอุดผงอย่างนี้เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์ขุนแผน ผมขยายใหญ่ๆให้พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างเงี้ย เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกเป็นพิมพ์ขุนแผนศึกษาพิจารณา ด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก เป็นพิมพ์ขุนแผนเนื้อดินเผาสีดำอย่างนี้ ศึกษาพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด ลักษณะเป็นยังไงศึกษาพิจารณาด้วยตัวเอง ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของขุนแผนพิมพ์ขุนแผนเนื้อดินเผา สีดำของหลวงปู่ดู่วัดสแก ซึ่งเป็นพระ เนื้อดินเผายุคต้นๆของหลวงปู่ดู่วัดสแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็น พระเนื้อดินเผาสีดินสีดำ พิมพ์ขุนแผนของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด พิจารณาด้วยกันช้าๆละเอียดละเอียด เรามาดูด้านหลังกัน ขยายใหญ่ๆออกมา เป็น ด้านหลังพระพิมพ์ขุนแผนเนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ข้างล่างอุดผงเรามาดูเรามาขยายใหญ่ๆมาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระ ด้านหลังพระของ หลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ขุนแผนล่างอุดผง เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆเนื้อดินเผาสีดำ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ รอยก้อนกรวดหรืออะไรต่างๆ พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นด้านหลังพระขุนแผนของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นเนื้อดินเผาเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกัน ผงที่อุด ลักษณะเป็นยังไงเรามาดูเรามาศึกษา ดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆเป็นเนื้อผงของที่อุดบนพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ศึกษาพิจารณาละเอียดละเอียด เป็นพระเนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นดินเผาสีดำ พิมพ์ขุนแผนเรามาดูเรามาศึกษา พิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระเนื้อดินเผา สีดินสีดำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกข้างล่างอุดผง ศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นด้านหลังพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ขุนแผนเนื้อดินเผาสีดำ ศึกษาเนื้อขยายใหญ่ๆดูกัน ละเอียดละเอียดพิจารณารอบคอบรอบคอบด้วยตัวเองช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ขุนแผนเนื้อดินเผา พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์ขุนแผนเนื้อดินเผาสีดำ ศึกษาพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นด้านหลังพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ผมขยายใหญ่ๆให้ดูให้พิจารณา เป็นด้านหลังพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์ขุนแผน เนื้อด้านหลังเป็นอุดด้านล่างอุดผง เรามาดูเรามาขยายใหญ่ๆพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดเป็นพระของ หลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์ขุนแผน ผมขยายใหญ่ๆดู เป็นเนื้อดินสีดำของหลวงปู่ดู่วัดสแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆละเอียดละเอียด เป็นเนื้อดินเผา ผงเป็นยังไงอุดผงด้านล่างเรามาขยายดูผง ดูพิจารณา ลักษณะของผงสีของผงเป็นยังไง ศึกษาพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิมพ์ขุนแผน เนื้อดินเผาเรามาดู เป็นด้านหลังลักษณะของผงที่อุดเป็นยังไง ข้างล่างอุดผงอย่างนี้ศึกษาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด ลักษณะของผงที่อุดเป็นยังไงศึกษาพิจารณาด้วยตัวเอง ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของ หลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์ขุนแผน มาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นด้านหลังพระ พิมพ์ขุนแผนหลวงปู่ดู่วัดสแกถือว่าเป็นพระยุคต้นๆ ของหลวงปู่ดู่วัดสแกมาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระพิมพ์ขุนแผนของหลวงปู่ดู่วัดสแก เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆเป็นดอน ขอบพระของ เนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสแกขยายใหญ่ๆพิจารณาละเอียดละเอียดด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นขอบพระของพิมพ์ขุนแผนของหลวงปู่ดู่วัดสแก เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ ขอบข้างพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกเป็นพิมพ์ขุนแผนอุดผง เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ ศึกษาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นขอบข้างพระ ขุนแผนหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพระเนื้อดินเผาสีดำ ดินเผาเผาออกมาเป็นสีดำอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพิมพ์ขุนแผน ขอบข้างรอยตัดเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด มาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นขอบข้างพระ หลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพิมพ์ขุนแผนเนื้อดินเผาล่างอุดผงอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นขอบข้างพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อดินเผาพิมพ์ขุนแผนอุดผงอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นขอบข้างเนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสะแก อาจจะ ดูยากหน่อยสั่นอย่างนี้พอขยายใหญ่ๆเป็นขอบข้างพระของ ด้านหลังอุดผงด้านล่างอุดผงของพระ พิมพ์ขุนแผนของหลวงปู่ดู่วัดสะแกลักษณะของผงเป็นยังไง เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ด้านล่าง ของพระของ พิมพ์ขุนแผนหลวงปู่ดู่วัดสะแกล่างอุดผงลักษณะของผงเป็นยังไง เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆอย่างนี้ ศึกษาด้วยกันพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆสั่นนิดนึงขยายผงให้ใหญ่ๆขึ้นอย่างนี้ มาดูมาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดเป็นเนื้อผงที่อุดบนพระ ขุนแผนเนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูลักษณะของผงสีของผงเป็นยังไง สีอาจจะเพี้ยนหรืออะไรนิดหน่อยอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นเนื้อผงที่อุดบนพระขุนแผนหลวงปู่ดู่วัดสะแก ศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆนี่ จะสั่นนิดนึง เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นขอบข้างพระขุนแผนหลวงปู่ดู่วัดสะแก มาดูเป็นด้านล่างอุดผง พระขุนแผนหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นเนื้อผงที่อุดบนพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษา พิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นขอบด้านล่างพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระขุนแผนเนื้อดินเผาของหลวงปู่ดู่วัดสะแก